สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันนะคะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด แอดก็ให้เด็ดไปที่อ่าสองกับห้านะคะ พี่ๆจ๋ามาดูมาดูผลกันนะคะ ในรอบแรกนะคะ ในรอบเฉพาะกิจคือสามออกสามหกหกนะคะ ล่างหนึ่งแปดอันนี้แอดก็หลุดไปนะคะ มาแนวอ่าในกลุ่มมาเนาะหกหกแนวทางเลขทูปนะคะ ส่วนในรอบพิเศษนะคะห้า สาม สอง ห้า สาม สองตรงๆตัวนี้เลยนะคะแอดเด่นไปที่สองนะคะแอดมีสอง สามเด้อพี่พี่จ๋ามีสอง สามนะคะส่วนล่างเก้า แปด เก้า แปดก็มาในชุดกันนะคะตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะ อ่าพิเศษนี้มาบนล่างเลยนะคะในรอบปกตินะคะสอง สาม เจ็ดนะคะสองมาสามมาเจ็ดมานะคะสำหรับบนในรอบปกตินะคะแต่ว่าตัวที่แอดเจาะไม่มีนะคะไม่มีหลุดไปเนาะตัวที่แอดเจาะส่วนล่างหนึ่ง สี่หลุดไปนะคะในรอบ วี ไอ พี นะคะเจ็ด หก หนึ่ง เจ็ดมาหกมาหนึ่งมานะคะส่วนล่างเก้า ห้าตารางก็มาเนาะดูแอดก็มีตัวที่กลับหัวไว้ที่คู่กับ อ่าห้า หก หก ห้านะคะพี่พี่จ๋า ห้า หก เก้า หกเนาะอันนี้คือคือมาบนมาล่างเลยนะคะหลุดเฉพาะรอบแรกเนาะพี่พี่จ๋าหลุดเฉพาะรอบแรกนะคะสำหรับสามตัวมาทั้งสามหน่อยนะคะยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามตารางเด่นของแอดในวันนี้ด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปกันต่อเนาะของวันที่ยี่สิบแปดนะคะอ่ามีใครโชคดีกันไหมเนาะคอมเมนต์พูดคุยบอกแอดเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่พี่จ๋าอ่าแอดก็จะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เนาะอันนี้ก็คือรวมทั้งหมดสี่หน่อยนะคะแนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยนะคะ ห้าหน่อยนะคะ อ่ะ เด่น อ่ะมาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเนาะเดี๋ยวแอดแยกออกมาให้นะคะคัดออกมาให้ สำหรับตารางตัวเด่นของแอดก็จะมีสอง ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หกหรือเก้านะคะ อ่ะสำหรับเด่น แอดให้เด่นที่สอง กับเจ็ด เด่นที่สองกับเจ็ดอ่ะมาดูกันว่าสองแอดมีตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับสองนะคะแอดก็จะมีสองสี่ สองห้า สองเจ็ด แล้วก็สองแปดนะคะ ส่วนเจ็ดแอดมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปดนะคะดูที่ต้องกว้างแอดเข้ามาเขียนเบียดกัน <laughs> อ่ะมาดูชุดกันนะคะพี่พี่จ๋ามาดูชุดกันกันบ้างนะคะ สำหรับชุดกันแอดกันที่อ่า สองศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ แล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะพี่พี่จ๋าถ้าใครไม่ชอบจับในตารางนะคะสามตัวก็เช่นกันนะอ่ามาดูตัวที่แอดเน้นสำหรับในวันนี้นะคะยี่สิบแปดนะคะเด่นที่สองนะคะพี่พี่จ๋าเด่นที่สองแอดเน้นไปที่สองสี่ สองเจ็ดนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด ดูแอดก็รีบรีบเนาะ ดึกแล้วเนาะพี่พี่จ๋าห้าทุ่มกว่าแล้วแอดเริ่มตาจะปิดแล้ว ทำแนวทางไว้ก่อนนะคะอ่ะมาดูชุดกันนะคะสำหรับชุดกันแอดเน้นไปที่ห้าศูนย์แล้วก็ หกศูนย์นะคะ อ่ะชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่พี่จ๋าแอดก็ขอขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ